สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Teardown No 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 เราอยู่ในเกม People Playground นั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับผมเราไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณ ตั้งแต่ชาติไหนวะเนี่ย <laughs> โคตรนานเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรใหม่กันบ้างนะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับ กด play มานะครับ ผมเห็น map ใหม่นะฮะไม่รู้ว่า map ใหม่หรือเปล่านะ มี substructure นะครับ เหมือนจะเป็น map อะไรไม่รู้นะ ขอลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน จะบอกว่าแม่งโหลดโคตรนานเลยนะครับ ผมคิดว่าเกมผมเด้งไปแล้วนะ ถ้าเด้งไปนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับผม map ที่เราเข้ามาณ map นี้นะฮะ มันคือ โอ้ shit มันคือ map ใหม่นั่นเองนะครับ map ที่อัปเดตมาในเวอร์ชัน1.23 นะครับผมรู้สึกตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี่คืออะไรอะ่ะ เหมือนเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ลองดึงดึงเล่นดูนะ ดึงไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนไฟจะดับนะครับ เฮ้ยแม่งน่ากลัวแบบเนี้ย โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นห้อง โอ้โห ห้องอะไรวะ โคตรมืดเลย ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า People Playground นี่มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูดิ แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ย อะไรอะเลข2แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่ากลัวจริงๆเลยเกมเนี้ย สิ่งที่ผมเห็นนะครับผมที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะ มันก็คือpower hammer นั่นเองนะครับ very heavy metal hammer creates powerful shock waves on the impact powered by an unknown source of energy ไม่รู้นะ ผมอ่านทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคเสกคนออกมาก่อนแล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็ โอเคโอ้โห ดูสิครับโคตรเท่เลยมีไฟกระพริบด้วยนะครับ ติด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 โอเค เดี๋ยวจะลองทุบคนดูก่อนนะครับ ทุบ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรออ๋อ <laughs> เดี๋ยว โอ้มันแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะเป็นไงอะโอ้ย ผมว่านะ ลองเอาไปทุบไอ้นี่ดูดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวโอเค หลังจากทุบคนเสร็จเราจะลองทุบหุ่นยนต์ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถตีเข้าได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะ ตัวแรกไปเลยครับ นี่ โอ้ย โอ้โห ไม่เข้า เดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาก่อน ขวานด้วย เออ อย่าเพิ่งจมน้ำไป นี่ขอมาเป็นหนูทดลองอีกทีหนึ่งเอออุ้ย กระเด็นไปนู่นเลยซึ่งจะตีไม่เข้านะครับ มันเหมือนแค่ช็อตเฉยๆอ่ะหุ่นยนต์กูไปเรียบร้อย โอเค สิ่งที่เราโอเคเราขาดไม่ได้นะครับผม เราต้องมาลองกับเจ้าพวกตึกพวกนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ ผมอยากรู้จริงๆเลย เดี๋ยวเราลองทุบดูนะครับ เดี๋ยว เอฟเฟกต์ไม่ติดแล้วก็ ค้อนทะลุเข้าไปข้างใน อุ้ย ไม่ทุบเข้าไปไม่ โอ้ my god ลงมา ลงมา ลงมานั่นแหละทุบให้ล้มเรียบร้อยครับ นี่ไง โคตรเท่เลยครับผมชอบค้อนนี้มากเลยนะเอาจริงเป็นอัปเดตที่ ดีเลยแหละ นะครับ แล้วก็นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่มันก็คือต้นไม้นะครับผม trees ดูสิครับต้นไม้ ฟิสิกส์เขาทำดีอยู่นะนี่นะนี่ก็คือพุ่มหญ้าโอเคแล้วก็นี่อีกพุ่มหนึ่งนั่นแหละแล้วก็อีกสักต้น วุบ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วนะครับ โอเคเสกคนมาก่อนนะครับ อยากรู้ว่ามันหลบในพุ่มหญ้าได้หรือเปล่า โอเคได้นะครับผม <laughs> ตายกับพุ่มหญ้านะครับผม <laughs> นี่สิที่เขาเรียกว่าตายกับธรรมชาตินะครับผมเนี่ยตายแบบสมบูรณ์แบบนะครับถ้าเกิดเรา ผมอยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดเรา โยนระเบิดใส่พุ่มไม้นี่มันจะขยับแค่ไหนนะครับเอาไป เดี๋ยว นี่ครับ ระเบิดยังไงวะเดี๋ยวนะมันใช้ยังไงนะลืมจริงๆเลย โอ้ โคตรแรงเลยอะแรงแบบจนคนที่อยู่ตรงนี้แม่งไม่กระทบเลยครับงั้นเอาเป็นลูกนี้แล้วกัน ลูกแบบปัจจุบันหน่อยนี่ถอดจุกออกมาแล้วโยนเข้าพุ่มไม้พิ้ว โอ้ยโอ้โห ขาขาดเดี๋ยวนะเอาอีกสักลูกดิ นี่เอาลูกนี้แม่งเลย นี่โอ้โห ผมว่าฟิสิกส์เขาทำดีอยู่นะฟิสิกส์มันก็ทำดีอยู่นะเนี่ยเอาต้นไม้มาทุบอย่างนี้ได้ <laughs> เอามาทุบยังได้เลยอะนี่ฮะ เนี่ยโอ้ยโอ้โห map เราเละไปหมดแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆนะ ต้นไม้หรืออะไรวะเนี่ยแม่ง โอเคครับแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมันก็คือบาซูก้านั่นเองนะครับนี่ฮะผมเสกออกมาแล้วนี่มันยิงลองยิงดูนะครับมันเหมือนบาซูก้าในยุคสงครามโลกเลยนะ โอ้โห ทำไมมันน่ารักจังอะ เนี่ยผมว่ามันดูน่ารักเกินอะ <laughs> มันดูไม่แรงเลยนะครับแต่มันก็บาซูก้าก็คือบาซูก้าอยู่ดีนะครับ เนี่ยครับ โอเคเราลองเอามายิงหอคอยไอ้นี่ดูนะครับ โอ้โห นัดแรกก็ยังไม่เข้าเลยต้องยิงรัวๆนะครับนี่ <laughs> มันน่ารักมากเลยอะเสียงปืนอะ เดี๋ยวเราลองกับคนดูดีกว่าอ่ะเราลองยิงคนดูนะครับ คนก็ดูเหมือนจะไม่เข้านะต้องยิงซ้ำๆถึงแบบจะตายอะ โอ้โห แต่มันก็ เป็นอาวุธที่ดีอยู่นะ ยิงระยะไกลได้นะครับ โอ้ไม่ได้แรงเลย โอเคนะครับผมคราวนี้อาวุธที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นหมวดปืนนะครับมันก็คือปืน Magnum Revolver นะครับมันก็คือลูกโม่นั่นเองนะครับลูกโม่.44นะครับ นี่ครับอุ๊ย สวยจัง นี่ฮะ เท่มากเลยครับอย่างกับคาวบอยนะเอา จับปืนก่อน นี่นั่นแหละครับเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวมันต้องจับอย่างนี้ดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาออกก่อน โอ้ยใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆนะ อ่ะเรียบร้อยครับแล้วก็เราก็จะทำการ เพื่อนปีนขึ้นไปเลย <laughs> แล้วก็ไปยิงมันซะอุ้ยไฟดับเลยสะดุ้งเลยเมื่อกี้ ยิงมัน เรียบร้อยครับ หนึ่งศพยิงซ้ำศพด้วยไม่ โอเคแล้วก็คราวนี้เราไปอยู่ในมุมนี้กันบ้างนะครับแอบลอบสังหารไอคนนี้ก็คงจะแบบว่าไอ้เชี่ยนี่มันทำอะไรของมันวะเดี๋ยวนะ เราให้ปืนเขาอีกอันหนึ่งก็ได้ โอเคทำอะไรของมันวะอะไรครับแล้วก็ นี่ครับ <laughs> ปืนมันดูแรงมากเลยนะจริงผมชอบนะจริงปืนอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็ไอ้นี่ก็ปีนขึ้นไปนะครับปีนแบบไม่ต้องมีกำแพงนะครับ เทพพอแล้วฮะแล้วก็ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอเคเอามา ยิงมัน นี่ไงเรียบร้อยครับ โคตรเท่เลยอะ <laughs> โอเคแล้วผมก็ไปรู้อะไรมาสักอย่างนะครับว่ารถถังเนี่ยมันมีอัปเดตมาใหม่เหมือนกันนะครับอุ๊ยโอ้โหรถถังคันเดิมที่ไม่สามารถทำลายได้นะครับโอเคยิงสักทีให้ชื่นใจนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ารถถังมันเสียงยิงมันดูแบบว่ามันดูหล่อขึ้นอะ ยังไงบอกไม่ถูกอะ เนี่ยครับมันดูแบบน่ากลัวขึ้นอะ อุ้ยเอาว่ะ อยากรู้ว่ามันทำลายได้หรือยังนะครับเราเอามาลองกับค้อนดูแล้วกัน นี่เอาไปเลย โอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันอะไรอะอะไรอะ อะไรกระเด็นอะ ไหนดูหน่อยสิ โอ้เครื่องยนต์ <laughs> ปกติไม่มีนะครับปกตินี่แบบไอ้นี่กระเด็นออกมาอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวอันนี้มันมีเครื่องยนต์แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองทำลายอีกรอบหนึ่ง นี่ โอ้โห สรุปคือรถถังสามารถทำลายได้แล้วนะครับผมในที่สุดมันก็ทำลายได้แล้วโอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับตัวโอ้โหตัวอะไรไม่รู้โคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวมันบังคับได้นะครับนี่ครับผมเตรียม คนให้เจ้ามังกรนี่ กินเรียบร้อยครับไปเลยโอ้โหมันตัวมันแหลมมากเลยครับดูแบบทำด้วยเหมือนจะทำด้วยดาบอะไรสักอย่างนะครับยิงได้ไหมเนี่ย พ่นไฟได้ไหมนะมังกร <laughs> โอเคไปเลยพวกกัดมัน งำ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหโคตรเท่อะนี่ครับไปเลย เดี๋ยว โคตรกระตุกเลย ดูมังกร กลับมาก่อนโอ้โห งั้นเรามีอีกตัวแล้วครับผมเรามี นี่ครับมันจะ <laughs> มังกรอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมีเข็มฉีดยาข้างหลังด้วยอ่ะไหนลองฉีดคนดูสักทีหนึ่ง เรียบร้อยไงต่อ นี่เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวมังกรตัวนี้ เอาไปทำลายเมืองเล่นดีกว่านี่ ไปเลยชนมันเข้าไป <laughs> มังกรหน้าแบน ผมจำไม่ได้ว่ามันทำให้ระเบิดยังไงนะแป๊บนึงนะมันคงต้องใช้ generator สินะ นี่ครับ เครื่องนี้เปิดปุ๊บแล้วก็เอาสายไฟโยงไปนี่ อ้าวไม่ได้เหรอ เอาไหม โอเคครับเดี๋ยวโอ้โห achievement unlock เราก็เคยเล่นไปแล้วนี่ black hole <laughs> มันไม่ดูดด้วยเดี๋ยว <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับหลุมดำเราดูอ่อนไปเลยอะหลุมดำเราดูกากไปเลยอะ <laughs> โอเคนะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ